โอเคสวัสดีเพื่อนๆชาว SF ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาสอนปาระเบิดด่านดาวเทียมนะตามที่ขอมา ก็เดี๋ยวจุดแรกจะเริ่มกันเป็นที่วางบนกันนะครับปาจากเกิดเงิน เนี่ยเป็นที่วางบนตรงนี้นะ เดินปาจากตรงนี้นะครับ ก็ให้เรา เดินเข้าหาท่อนี่ครับ แล้วก็เล็งตรงนี้ ปาไป นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะ ผมจะสอนไม่ค่อยละเอียดนะครับ ไม่เหมือนคนอื่นก็คือ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูเอาแล้วกันนะครับว่าปาไง จูน
ฮะ
เดินกลับมาที่เดิมถูกไหมเนี่ย
ถูกมั้ง
มาเดินมา เดี๋ยวนี้ก็จะมีปลาสวนกลับด้วยนะครับ มานี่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  ทางตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนแบบพี่ ตรงนั้นแหละ อันนี้ก็เป็นวิธีการปาสวนกลับนะครับ เวลาที่เราบุกมาจากทางบน เพื่อที่จะมาวางบนไว้นะ แล้วกันเขาปาระเบิดมาดักก็ปาสวนกลับไปแบบนี้นะ กดวิ่งเข้าไปนะ แล้วปาไป นี่นะก็เป็นวิธีการปาสวนกลับ <coughs> แล้วก็จุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น ปอมานี่หน่อยปอมา
อ๋อ
จูนเดี๋ยวจูนรอพี่อยู่ตรงทางนู้นอะที่ยืนอยู่ตรงแรก เดี๋ยวบอยยืนตรงนี้ เอ้ยปอฆ่าพี่ก่อนระเบิดหมด โอเค เดี๋ยวปอปาระเบิดไปก่อนนะอย่าเพิ่งปานะเดี๋ยวเรา เกิดใกล้ๆเลย โอเค อันนี้ก็เป็นการปาระเบิดไป ตรงกล่องเขียวนะครับ เพื่อกันสไน ส่องจาก ทางเกิดเงินมาทางยูนี่นะฮะ เคปอปาลองปามาทางนี้ก่อน โอเค จริงๆมันปาจากกล่องเขียว มาที่วางบอมได้นะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วก็ ไม่รู้ปาไง สอนอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดินเข้าไปหาท่อเหล็ก แล้วก็ปาต่ำๆ ก็
เต็มเต็ม
แบบนี้นะครับ แล้วก็จุดต่อไปอาจูนมานี่จูน เร็วๆอะไรเนี่ย หนูจูนน้อยโอ้คิดได้ไงวะ อาจูนยืนอยู่อย่างนี้ ตรงนี้ ขยับขึ้นมาข้างหน้าอีก โอเค ก็ ต่อไปเป็นการปา ดักสไนนะครับ เวลาที่เขาขึ้นมาจากไม้แล้วเขาหลบหลังกล่องเล็งเรานะฮะ ก็ปาใส่กำแพงนะครับ ให้โดนตรงนี้ แล้วเดี๋ยวมันจะชิ่งไปโดนนะครับ นี่นะฮะ ประมาณนี้
ระวังระเบิด
<laughs>
ว้า
โอเค แล้วก็โอเคปอมาอยู่ตรงนี้ก่อน ยืนตรงหน้าไม้อะหน้าประตูไม้ตรงเนี้ย ขยับออกมาหน่อย อีกออกขยับออกมาให้อยู่หน้าประตูตรงนั้นแหละ ก็อันนี้เป็นวิธีการดักทางขึ้นไม้นะครับ ก็จะ วิ่งเหมือนเดิมครับ สไตล์เดิม แล้วเราก็ปาข้ามไป นี่นะฮะ ระเบิดก็จะชิ่งกำแพงมา แต่ไม่ตาย ช่างมัน ไม่เป็นไร เพราะส่วนใหญ่ มันก็จะตายครับ อันนี้เหลือเท่าไหร่อะปอ
42
โอเค จูนอยู่ไหนจูน
อยู่หลังพี่เขานี่แหละ
อยู่หลังพี่ ไหนอะ อ๋อ
ไม้เนี่ยไม้
โอเค ต่อไปเป็น จุดไหนดีวะปอ มีตรงไหนอีก
ในการ ที่
โอเค เป็นแสง
เลย
นั้นไหม แสงกระเต็บไหม
เออ
โอเค
เอาดิ
<coughs> อันนี้ก็ จะเป็นการ สมมุติว่า แดงวางระเบิดนะครับ แล้วเขามาซุ่ม หลังกล่องนี้ปอลองซุ่มดู เป็นการซุ่มหลังกล่องนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะเล็งมาทางเกิดเราใช่ไหม แล้วเราจะลงไม่ค่อยได้ ถ้าเราปาแสงลงไปเนี่ย โอกาสที่เราจะโดนแสงค่อนข้างสูง มันก็มีวิธีปาอยู่นะครับ ก็ด้วยการ ยืนอยู่ตรงกล่องนี้ครับ แล้วกดชิปค้างอะ แล้วเดินใส่กล่อง ให้เล็งมุมนี้ไว้ฮะ แต่ยกเป้าให้สูงๆนะฮะ ประมาณนี้ แล้วเราก็ปาไป นี่ฮะ แสงก็จะแตกพอดีนะฮะ
มันไม่เข้ามันไม่เข้า
อันนี้ไม่เข้าเหรอ โอเค เดี๋ยวลองใหม่อีกรอบนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปาไป
มันเข้าอ่ะแต่มันเข้าไม่ลึกอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ข้ามกำแพง โอเค เพื่อนๆลองไปฝึกดูแล้วกันนะฮะ แต่ว่าผมก็ใช้เป็นประจำก็คือหลังโต๊ะนั่นก็คือจะโดนแสงตลอดนะฮะ
มันชนอันนี้
แต่อันนี้ก็คือ ไม่ได้เล่นนานแล้ว มันก็ นะ เดี๋ยวเราจะลองให้ปอปาให้ดูแล้วกันนะ โอเคถึงแล้ว อันนี้ก็ไม่โดนเหมือนกัน เอาเป็นว่าเป็น
จริงเหรอ
เทคนิคพื้นฐานแล้วกันครับ ไม่ได้เล่นนานละ จำไม่ค่อยได้ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเข้าไปข้างใน เคปอค่าพี่อ่ะ เคต่อไปก็จะเป็นการปาระเบิดควัน ปิดทาง ระหว่าง L กับทางบนนะครับ เพื่อที่จะ บุกไปแก้ระเบิดหรือ อะไรก็ตาม คือผมก็ไม่ได้ปานานแล้วนะ ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่คือให้เห็นแนวทางไว้แล้วกัน ก็เอาไปปรับปรุงใช้กันได้ ก็คือเป็นทางนี้นะฮะ สมมุติว่าเขาวางแล้ว แล้วเราวิ่งมาทางเกิดเงินนะครับ บางทีก็จะโดนสไนส่องจากกล่องนี้ใช่ไหมฮะ มันก็ยากที่จะบุกมาได้ ก็ ปาควันปิดนะครับ โดยผมไม่รู้จะบอกให้เล็งยังไงนะ แต่ว่า ปกติผมจะวิ่งมาแล้วปาเลย แบบนี้ อันนี้น่าจะไม่ปิด ปอค่าผ้าเข้าก่อน
โอ้บัก
ปาต่ำไป <laughs> ดูจูนน้อย
จูนค่าหน่อย
ดูจูนน้อย เดี๋ยวขอลองอีกทีนะฮะ โอเค ก็ให้มันต่ำกว่านี้หน่อยนึง เนี่ยประมาณนี้ถ้าปลาติดก็คือมันจะปิดตรงนี้เลย มองไม่เห็นอะไรเลย นะครับ ก็ลองเอาไปปรับปรุงแล้วก็ไปยุกใช้ดู แล้วก็อันนี้เป็นที่วาง จูนมายืนที่เดิมตรงเนี้ย ยืนติดกำแพงตรงกลางเหมือนเดิม อันนี้เป็นการปา ที่วางนะครับ ก็หลายๆจุดเนี่ย ผมก็จะพลาดบ่อยมาก เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วจริงๆครับ หลายเดือนมาก เนี่ยครับ ก็อย่างที่เห็นคือมัน จำไม่ได้นะว่าปาไงมันก็ ยากนิดนึง โอเค แต่ว่ามันมีจุดของมันอยู่ นะครับ ก็แถวๆนี้ ก็แป๊กไปเยอะเลย แล้วก็ ต่อไปเป็นแผนการบุกหรือการยืนมุมทำเกมแล้วกันนะครับ ปอบอ
อืมอืม
มายุหน่อย มา
อ้าวผมว่า
หึ มานี่เลย
เอาดิ
มานี่เลย
อากาศร้อนดิ
ต่อไปจะเป็นการทำมุมนะครับ ก็ให้ปอไปยืนตรงบันได ไม่ต้องยิงนะ เนี่ยครับเราก็จะทำมุมคือให้กำแพงเนี้ยมันปิด ประตูข้างหน้าที่เราเห็น โอเคแล้วเราก็หันขวาครับ หันกลับมา โอเคปอลองมา นี่นะครับเราก็จะเห็นเขาชัด แล้วปอเห็นอะไรพี่บ้าง
เห็น
เห็นแค่ไหล่อย่างเดียวใช่ไหม
ไหล่ ซ้ายมือนิดนึงนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
ประมาณนี้นะครับก็คือเราเห็นเขาทั้งตัวแต่เขาเห็นเราแค่ไหล่แล้วก็อีกอย่างนึงคือวิทยุข้างหลังเนี่ยมันจะช่วยพรางตัวเราด้วยนะฮะ ปอยืนตรงนี้เป็นป่ะ
ไหน นี่เหรอ
ลองมาทำมุมแบบพี่อะให้กำแพงตรงเนี้ยมันปิดขอบประตูตรงเนี้ยไม่ให้เห็น
มุมเหรอ
ได้ยัง แล้วหันขวาทีนึงแล้วหันกลับมา
ได้แล้ว ได้แล้วลองเข้ามาดิ
โอเค
อ่า
เนี่ยครับก็ลองดู เนี่ยคือแทบจะไม่เห็นเลยครับเห็นนิดเดียวอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนิดเดียวจริงๆคือแทบจะไม่เห็นเลยแต่เขาเห็นเราทั้งตัวเห็นทั้งตัวป่ะ
อืมชัดเลย
เห็นทั้งตัวครับเราก็เห็นเขาแค่หัวไหล่นะฮะ โอเค ต่อไปก็ ในคอมแล้วกัน
อ้าวผมไม่ตายใช่ไหม
มาคอมก่อนมาคอมก่อน ไม่ต้องตายหรอกอันนี้ ต่อไปก็เป็นการทำมุมดู โอเคปออยู่ยุ ปอไปอยู่ยุก่อน <coughs> ไอ้หนูน้อยชูนนี่มายืนทำอะไรโอเคไปอยู่หลบไปทางไอ้นี่ก่อนหลบไปทางโอเค มุมแรกนะครับก็เป็นตรงนี้เราก็ยืน อย่างนี้นะฮะ แล้วก็นั่งลง เนี่ยครับสังเกตว่ามันจะเห็นแค่นิดเดียวจริงๆ คือเราไม่ได้เห็นแล้วยิงได้ครับคือเราแค่เห็นว่าเขาเข้าคอมมา แต่ว่าเขาจะมองไม่เห็นเรานะ แค่นี้ครับยืนประมาณนี้ เอาปอลองเดินมาเข้าคอม อันนี้นะฮะเห็นปะ ชื่อมันจะขึ้นว่าเขาเดินเข้าคอมมาแล้วเราก็ ค่อยๆไปแล้วยิงเขานะครับ อันนี้ก็คือให้เราเห็นเฉยๆแล้วคอยบอกเพื่อนได้หรือ เราจะไปบวกเองก็ได้แต่อย่างน้อยผมคิดว่าเขาเข้ามาเนี่ยน่าจะเช็คทางฝั่งซ้ายก่อนคือโต๊ะพวกนี้ก่อนเขาคงไม่บุกเข้ามาเลย แต่เมื่อกี้ปอไม่เห็นพี่ใช่ป่ะ โอเคต่อไปเป็นมุมที่สองครับปออยู่ที่เดิมกันตรงนู้น
ไม่เห็น
ก็เป็นการทำมุมหลังโต๊ะนะฮะ ในการยืนแนบ ข้างโต๊ะแบบนี้ หันขวาทีนึงครับแล้วหันกลับมา เอาปอเข้ามา บุกเข้ามาปกติเลย เขาก็จะมองไม่เห็นเรา เห็นเราแค่ครึ่งตัว หรือบางทีก็ไม่ถึงครึ่งตัวนะครับ เพราะว่าตัวมันจะเบียดเข้าไปแบบนี้นะครับ หันขวาทีหนึ่ง แล้วก็หันกลับมา โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้
แต่ที่นั้นลองไปอยู่ตรงนู้นบ้างไง
ตรงไหน
นะตรงที่เดิม
ที่เดิม เนี่ยเหรอ
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อโอเค
ทำไมอ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
มาดี เห็นแล้วอยู่ซ้ายมือ
โอเค ก็คง
เห็นนิดเดียวเหรอ
ไม่มีอะไรใช่ไหมปอ มีอะไรอีกไหม เพิ่มเติม น่าจะไม่มีแล้วนะ
พี่เวลาพี่จะ ดันกลางดันไง
อ๋อ โอเค โอเค มีกลางอีกอันหนึ่งก็คือ การปาแสงดักกลาง ปอไปอยู่เกิดแดงอ่ะ ทำเหมือนกับว่าเกิดแดงอ่ะ
เปิดแดงเหรอ
ยืนเกิดแดงเหมือนกับจุดเริ่มต้นอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วพอพี่ นับหนึ่งสองสามแล้วเดี๋ยวให้ปอบุกมาทางกลางนะ บุกมาเหมือนปกติเลย แต่ว่าไม่ต้องปาระเบิดนะ
อ่า
โอเคนะ
อ่า มา
โอเคหนึ่งสองสาม
รับ
เอ้ยรู้สึกมันช้ากว่า ปิงไหมเนี่ย โอ้โห ปิง400มันช้าไปอะ
ช้ากว่านิดนึง
แล้วโดนแสงป่ะเมื่อกี้ไม่โดนอยู่แล้วล่ะใช่ไหม
แตกกว่านิดนึง
เหรอโอเคงั้นเนี่ยรออีกรอบนึง รออีกรอบนึง ปิงลดยัง โอเค ปิงลดละ เอาใหม่ เอาใหม่ อีกรอบนึง หอมยัง โอ้ปิงขึ้นอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไร ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม โดนแสงไหม โอเค ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
โดน
ก็คือเราปาแสงชิ่งใส่กำแพงนะ แล้วนั่งตรงกล่อง เขาจะโดนแสงพอดี เราก็ยิง โอเค เดี๋ยว ขอจบการ สอนเทคนิคต่างๆ เล็กๆน้อยๆครับ หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้าง อย่าลืมกดไลค์และกด ติดตามอยากได้ด่านอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะครับ ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ